Here we go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้อยู่กับ เกม Genshin Impact ที่ไม่ใช่ ของผม ครับ
<laughs>
วันนี้เราอยู่กับ Genshin Impact นะครับก็คือวันนี้อย่างที่ให้ อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับก็วันนี้ตู้นาฮิดะมาใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วครับ
วันนี้ก็เลยจะให้เพื่อนมาเปิดให้นะครับไม่ใช่ผม <laughs> หยอกหยอกให้เพื่อนเปิดก่อนโอเค มาปิงเอาเลยเพื่อน
โดเนี่ย คือเวลาที่เราเปิดอะเราจะเป็นจะต้องมีเสื่อนเชิญเราต้องมีพิธี
อ๋อ อ๋อมีพิธี
ตรงเนี้ย คือตรงที่เราเจอกับนาฮิดะเป็นครั้งแรกไง ทีนี้เนี่ย
<laughs> ก็ยังไม่โอเค
ตามไสยศาสตร์อะ
อ๋อ
ตามหลักไสยศาสตร์อะเราต้องเอาคนสนิทของนาฮิดามาด้วยในทีมก็คือทาเวลเลอร์ใช่ไหม แล้วก็เอาเทพมาอีกสองตัวเพื่อเป็นการเชื้อเชิญนาฮิดา
เอาดี
ทีนี้เนี่ยเราต้องเว้นช่องเอาไว้หนึ่งช่องไว้ในทีมอะ
ไม่เอาอีกสักเทพมึงเหรอไรเดนอะ
อะไรที่น่ากลัวไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวน้องหนี
เราใช่เราจะต้องเว้นช่องไว้ในทีมอีกช่องหนึ่งเพื่อแบบเป็นที่รองรับเอาไว้ให้น้องเข้ามาในทีม
หมา
ตอนนี้เนี่ย pity ของเรากดมา50รอบละก็คือถ้ากดอีกประมาณ20-30รอบก็คงจะออกละ เป้าหมายของเราก็คือนาฮิด้าตัวเดียวแล้วก็พอ
จริง อันนี้เดี๋ยวเพื่อนผมเขาจะเอาแค่นาฮิดาครับอาวุธเขาไม่เอาก็ส่วนของผมเนี่ยก็ทั้งตัวทั้งอาวุธก็ ถ้าตัวได้ไวก็อาวุธก็น่าจะได้ไวละมั้ง <laughs> โอเค
ไป
ไปลุยเลย
10โล60อ่าโอเคโอเคโอเค
โอ้ยไม่ได้ลุ้นกับเกมนี้มานานแล้วเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่อายากาเขาไม่ได้มากลับมาเลย
70ตรงนี้ ขอออกเลยได้ไหมอ่ะ
70
เออ
มาเอ้าเนี่ยมาละ
ดูหลักไสยศาสตร์ไว้นะครับน้อง
อืม ได้แล้วมั้งเนี่ย
ๆการันตีนาฮิด้า100%
เพื่อนแล้วอาวุธอะ อาวุธอาวุธอาวุธ
เอ้ย แต่เมจิกไกด์สามารถใช้แทนอาวุธประจำตัวได้นะถ้าเล่นกับทีมสายฟ้าหรือทีมน้ำไม่สีฟ้าเมื่อกี้
อ๋อไอ อันไหนอันนี้ปะ
เอ้ยยัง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 
ยัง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 ก่อน
เอ้ยเดอะเวลต่อไปแล้วปะต่อไปแล้วปะ
โอ้โห
ฮึบ
นี่ไงมา
ยินดีต้อนรับน้องกลับบ้าน
อันนี้เขามีเลนเหลือ มีเลนเหลือ
ไอ้ไอ้
ได้แล้วใช่ไหม
เห็นไหมครับหลักทฤษฎี
เอาแล้วเข้าทีมอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะถ้าเกิดเรามีช่องเหลือในทีมตัวละครใหม่จะเด้งเข้าทีมเลย
อ๋อ
ตามหลักทฤษฎีก็เลยต้องทิ้งช่องไว้ช่องหนึ่งให้น้องเข้าทีม
โอเค กูต้องไปหาหลักไสยศาสตร์ที่ไหนบ้างเนี่ย
เห็นละ
เห็นแล้วใช่ปะโอ้ต้องปรับเป็น
เห็นละ
Windows Mode โอเคมาเนี่ยตรงนี้ ทำไมมันตุกๆวะ
เออกูรู้สึกว่าตุกๆกันไอ้นี่บอยไฟจินมึงไง
เดี๋ยว ของปิงทฤษฎีเทพเทพใช่ไหมนี่ของกู
อ่าฮะ
เอาโรลีมาให้หมดเลย
หาใส่ฉีฉีมาในทีมเป็นการดักว่า ฉีฉีจะไม่ออก
อืม <laughs> มาทั้งตี้โรลีทั้งตี้ มาแล้วก็ประเดิมเลยแล้วกัน ไป10โลแรก เฮ้ย
เอ้ยอันนี้คือไม่มีกดไว้ก่อนเลยใช่ไหม
อืมไม่น่ามั้ง ตั้งแต่ไออายากะออกมาก็ไม่ได้กดเลย
ลุ้นเพียวๆ
โอ้
50-50
อันนี้ข้ามเลยก็ได้มั้งเออ เดี๋ยวแลกเลขเสกเกลืออีกอันหนึ่ง รอบที่แล้วก็ไม่ได้แลก
เอา
ฮะเหลืออีกเหรอ เอามันทบยอดเหรอ รอบที่แล้วมันยังเหลืออยู่โอเคช่างมัน มาเฮ้ย ไปแล้ว20โล เดี๋ยวเสร็จเกลือค่อยแลกทีเดียวกัน เฮ้ย
อุ้ยไวมาก30โล
มา แต่ไม่เอานะฉีฉีอะฉีฉีกูอยู่ในทีมนะ
โบเคนนะโบเคน
อย่านะ เฮ้ยนี่ไง
โอ้โห โลแตกที่30ในด้าวออกด้วยหอยมาก
ของจริง
อาวุธอาวุธ
จริง แล้วเป็นไฉนเป็นไฉนได้
แต่ทฤษฎีอะ
แลกให้หมด อย่าให้เหลือแล้วก็อาวุธ
นะยื ยื
ทฤษฎีนี่เรียบร้อย
ยืน ยืน แทงสวน
คือถ้าเราเลือกอันที่อยากได้เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าถ้าเราเลือกอันที่อยากได้เนี่ยมันจะไม่ได้ใช่ไหมเออก็เลยต้องเลือกตรงข้ามแล้วมันก็จะออกไง
ใช่ เกม เกมมันรู้ว่าเราอยากได้อะไรถ้าเราติ๊กไว้มันจะไม่ให้
เออ จริง อันนี้บอกว่าที่เขาบอกว่ามันใช้ได้เหมือนกันเอาไหม
เดี๋ยว ใช้ได้เอาไปใช้ แก้ขัดก่อนได้ ไนด้าเป็นตัวเน้นชำนาญท่า 60 โลนี่ทองออกได้อยู่นะเพราะว่าอา
โห มีลุ้นอะ
วุธ พิตตี้ที่65มหาเทพสิงชิว
ได้แล้วได้อีกสิ่งคิวเนี่ย
อุ้ยยัง 30 โล
เฮ้ย กดแบบบ้าคลั่ง
40ยื้ยยัง
เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงดิ
ใจเย็นใจเย็น
จะหมดแล้วเด้อโอ้โหแล้วข้างบ้านก็โห ขอบสั่นเลย
50
กำลังหามุม เฮ้ย
ยัง
ไม่มาจริงเหรอ
เออกดออกรอบนึงกดออกรอบโอ้ยแคนเดส
โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ตู้ยังไม่ได้กด เฮ้ยสวยอยู่โอเค
character design สุดยอดมากแคนเดส
จริง มีเหลืออยู่เท่าไหร่วะ อ่ะ6 ลูกพอดีได้อีก20ว้า
ไปเอ้ยออกแล้ว20ออกแล้วนี่ออกแล้วมั้งอันเนี้ย
เฮ้ยเนี่ยมา
เออ
ของจริง แต่ไม่เอาธนูขอร้องไม่ได้ใช้
ไอ้ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่เจอไม่เจอ The Ring Pulse โอ้ shit
กูมาทำอะไรก่อน ธนูไม่ได้เล่น
ธนูเทพซะด้วย
เออเอาไหนๆธนูก็มาแล้วอ่ะให้โยมิยาอีก10แล้วกัน
ไอ้ยบ้าบอบ้าบอ
เอาให้หมดเลย หมด
เออ
ถ้าถามว่าเกลือไหม เกลือวุธครับ
ไอ้เป้าหมายของเราคือตัวละครไงคุ้มแล้ว
จริง มันไม่ได้อาวุธมันไม่สุดอะ ไหนเอาน้องมาหน่อย เอาน้องมาดูซิ เรื่องต้องบอกว่าผมยังเล่นไม่ถึงนะโหโห
นอน
โห
ในแพท3.2เนี่ย ทำเป็น นักเดินทางทุกคนเตรียมกระทืบนักปราชญ์กันละ
<laughs> โอเคของก็ใช้ประมาณนี้ซึ่งยังไม่ได้เก็บสักอัน โอเคก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับก็ผมก็เดี๋ยวไปนั่งปั้นน้องแล้วก็น่าจะหาตัว ต้องหาตัวธนูมาใช้แล้ว <laughs> ไหนๆธนูก็ได้มาแล้วทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับก็ได้สมใจอยาก ได้ตัวแต่ไม่ได้อาวุธโอเคแต่อาวุธไม่เป็นไรมีทดแทนเยอะใช่ไหม
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้านะครับผมก็ part หน้าก็น่าจะเป็น Princess Con เหมือนเดิม นะครับก็น่าจะ ปีหน้าเลยกันนะครับ Princess Con ก็ รอลาบี้บิสต้ามาก็นั่นแหละเดี๋ยวเจอกันตัวโกงของ ทุกอย่าง แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย